สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ StampyGamerTV นะวันนี้จะมาสอนการทำรถ รถไฟมันไม่ต้องใช้รางนะครับผมก่อนอื่นให้เอาอันนี้มา อันนี้ด้วยครับ อันนี้ ศูนย์จุดสิบสาม ต้องใช้ redstone ครับหรือเปล่า ใช่ ฮะ ก่อนอื่นให้วางแบบนี้ครับ วางแบบนี้วางให้ครบสี่ด้านนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับให้วางอันนี้ไปตรงกลาง นั้นก็ทำการลากอันนี้มาจะกี่อันก็ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมขอสาม การวางรถรางให้ได้เยอะๆนะครับผม เนี่ยวางแบบนี้ครับ ไปจี เอ้ยไปจี ไม่ทำไมเขาไม่ไปล่ะ เดี๋ยวมันก็จะบั๊ก จากนั้นก็ให้ตีตรงบั๊กออกนะครับผมนายไหมบั๊กหลุดไปแล้ว เอาไปดิ ไปไปไป เอาติดติด ติดอีกเอา เอาติดเข้าไปเอา เอาเอา เอาเข้าไปดิ เอาเข้าไปจี มันไม่ยอมเข้านะครับผม อืม ทำยังไงจะให้มันบั๊กเนี่ย ถ้าครั้งนี้เข้าไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนข้างนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า อ่าถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเข้าได้ละ เข้าไปนั่นแหละ ไหนมันบั๊กออกมาแล้ว ไหนมันจะบั๊กเป็นอย่างนั้นนะ อ่านะออกไปแล้วครับ นี่แหละคือทางการทำรถไฟไม่มีรางนะครับผม มันจะเป็นเคลื่อนแบบโดยไม่ต้องใช้รางนะครับผม โอ้ยไปไหนเนี่ย อ่าเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆจน ไปเรื่อยๆจนกว่ารถมันจะ เลิกติดกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ